อันนี้ก็คือทะเลสาบในหมู่บ้านรักไทยนะคะ แต่เขาตั้งชื่อว่าเขื่อนในหมอกค่ะทุกคน นี่อันนี้คนก็นั่งทานซาลาเปากันค่ะ กาแฟยามเช้า เห็นฉากหลังสวยงามค่ะ เหมือนภาพวาดจีนเลยค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศผู้คนนะคะ มาถ่ายรูป ฝั่งนี้คนก็นั่งกินหมูกระทะกัน แหม รับบรรยากาศหนาวๆ ฟินๆกันไปเลยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่อง Just Two Feet สองเท้าพาไปอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาถ่ายบรรยากาศค่ำคืนที่บ้านรักไทยนะคะ ซึ่งเป็นชาวจีนยูนานอยู่ค่ะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ ไปดูบรรยากาศภายในบ้านรักไทยกันค่ะทุกคน พาเดินเล่นในหมู่บ้านรักไทยยามเช้ากันนะคะทุกคน
ตอนนี้7 โมงเช้าอากาศดี หมอกจางเบาๆค่ะ
มีที่ถ่ายรูปยอดฮิตตอนกลางคืนที่เขามากัน เหมือนอยู่เมืองจีนจริงๆเลยค่ะทุกคน สวยงามมาก
ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักที่ชาวบ้านวางขายนะคะ ส่วนที่ฝั่งนู้นก็โอ้เปิดร้านแต่เช้าเลยค่ะทุกคน ขายพวกขนมโตเกียว เปิดเพลงเพราะๆนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
คนที่นี่นะคะ เขาก็จะพูดภาษาจีนยูนานค่ะ ซึ่งสำเนียงก็จะไม่เหมือนกับภาษาจีนกลางนะคะ
ว้าว ให้ดูบรรยากาศยามเช้า แล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะเก็บ บรรยากาศมาฝากกันอีกทีนะคะ เส้นที่ผู้เดินอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่า ถนน คนเดินวัฒนธรรมนะคะทุกคน เห็นพระสงฆ์เดินบิณฑบาตยามเช้าด้วยค่ะ
ผู้ตื่นสายจ้า พระสงฆ์ท่านน่าจะบิณฑบาตเสร็จแล้วนะคะ ว้าว ว้าว ชอบรถคันนี้มากเลย มีดีไซน์เก๋นะคะ แหม มี detail Tip box จ้า tip box ข้างหน้าเขียนว่าอะไรเนี่ย บ้านรักไทย นี่บริเวณอ่างเก็บน้ำนะคะ เช้านี้มีหมอกด้วยค่ะ สวยงาม อันนี้ก็คือบริเวณกางเต็นท์นะคะ ก็ที่นี่จะดูแลโดย หมู่บ้านรักไทยเลยนะคะ จะไม่มี นายทุนข้างนอกเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ทุกอย่างก็ดูแลโดยชาวหมู่บ้านรักไทยเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือทะเลสาบในหมู่บ้านรักไทยนะคะ แต่เขาตั้งชื่อว่า เขื่อนในหมอกค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจจะล่องเรือยามเช้าก็ได้นะคะ ล่องไปเห็นทะเลหมอกไปค่ะ บรรยากาศมันแบบว้าวฟินมากเลยนะทุกคน ต้องตื่นเช้ามา แล้วก็พี่ที่นี่นะคะ เขาบอกว่าหมอกแต่ละวันนะคะ ที่ฟุ้งมาจากน้ำนะคะ ก็ไม่เหมือนกันด้วย บางวันหนาวกว่า แต่หมอกฟุ้งน้อยกว่า ก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุที่ทำให้ไอหมอกมันฟุ้งมาจากน้ำนี่มันเกิดจากอะไร ก็ถ้าใครมาแล้วเจอแบบฟุ้งๆแบบนี้ก็ถือว่าโชคดีนะคะทุกคน พอดีมันซูมให้เห็นไม่ได้ มันจะเห็นได้ประมาณนี้ นะคะ เห็นฉากหลังสวยงามค่ะ เหมือนภาพวาดจีนเลยค่ะ ก็ถ้าใครอยากมาล่องเรือท่ามกลางทะเลหมอกแบบนั้นนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ LeewineCoffee เลยค่ะ แต่ว่าต้องติดต่อจองล่วงหน้านะคะ ไม่งั้นจะ ไม่ได้นั่งแบบผู้ค่ะทุกคน บรรยากาศยามเช้า เขื่อน ในหมอกค่ะ โชคดีมากที่วันที่ผู้มานี่หมอกฟุ้งเลยนะคะ นี่อันนี้คนก็นั่งทานซาลาเปากันค่ะ กาแฟยามเช้า ส่วนตอนเย็นตรงนี้นะคะ ถนนเส้นนี้จะเปลี่ยน ที่เป็นที่ทานหมูกระทะค่ะ ไว้เดี๋ยวเย็นนี้ผู้จะพามาดูนะคะ คนนั่งกินหมูกระทะกันเต็มเลยค่ะทุกคน ร้านค้ารายทางนะคะ ยามเช้าก็จะเป็นประมาณนี้ แต่เราก็จะพาไป ร้านหมอกไทยกันนะคะทุกคน ซึ่งร้านหมอกไทยอยู่หัวมุมตรงนู้นเลยนะคะ
เราก็ยังเดินไม่ถึงค่ะ เพราะเราเดินไป แวะถ่ายรูปไปค่ะทุกคน <laughs>
นี่นะคะ โอ้โห มันเห็นไอหมอกแบบนี้เลยทุกคน โอ้โห ไอหมอกสวยมาก โว้ มีคนวิ่งออกกำลังกายยามเช้าด้วยนะคะ อันนี้เรียกว่าชาหอม
หมื่นลี้
หมื่นลี้นะคะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการทานให้ดูค่ะทุกคน ขั้นตอนแรกต้องถอดแว่นก่อนค่ะ
วิธีชงวิธีกินเป็นยัง
ใช่วิธีกิน แล้วก็
รู้ยัง
ยกอันนี้ขึ้นนะคะ <laughs> แล้วก็เอามาที่ ลืมตา เอามาอังที่ตาเบาๆนะคะ แล้วพี่หมิวก็บอกว่าให้มาประคบแบบนี้ให้มันอุ่นๆ
แค่นี้ค่ะทุกคนแล้วก็ทานได้เลยค่ะ
ถ้าใครมาบ้านรักไทยแล้วนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวชม ไร่ชาที่บ้านลีไวน์รีสอร์ทนะคะ นี่ซึ่งเปิดให้เข้าชมตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ แล้วก็ห้ามส่งเสียงดังรบกวนผู้เข้าพักค่ะ ฝั่งนี้เป็นโซนร้านอาหารนะคะ แต่ถ้าเราจะไปร้านกาแฟค่ะ ก็เดินตรงไปอีกหน่อยนะคะ ไปดูร้านกาแฟกัน ดีกว่าค่ะ มีเบเกอรี่อะไรให้เราทานบ้าง นี่นะคะ เป็นโซนร้านกาแฟค่ะ มื้อกลางวันเราพามากินร้านป้าหวานะคะ พอดีอยากลองชิมก๋วยเตี๋ยวยูนาน ข้าวซอยยูนานค่ะ แล้วก็สั่งขนมจีนยูนานไปด้วยนะคะทุกคน
ลองกินอะไรร้อนๆดูบ้าง ร้านป้าหวาค่ะ อยู่ริมทะเลสาบเลยนะคะ
อันนี้คือถั่วพูนะคะ มันคืออะไรนะคะ อ๋อ เต้าหู้จ้า เต้าหู้ทอดจ้า อันนี้คือข้าวซอยยูนนานนะคะ แล้วก็อันนี้คือขนมจีนยูนนานค่ะ จะเป็นเส้นสีขาวนะคะ และอันนี้ก็คือ ก๋วยเตี๋ยวหม่าล่าค่ะ ก็ลองชิมแล้วนะคะ ก็ ขนมจีนยูนนานกับข้าวซอยยูนนานนะคะ รสชาติก็จะจืดๆหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบว่า มีรสจัดหน่อยก็ต้องสั่ง ก๋วยเตี๋ยว หม่าล่าเลยค่ะ อร่อยเด็ดจริงๆค่ะ ร้านกาเฟเตียนนะคะ
อยู่ตรงข้ามกับเขื่อนในหมอกเลยค่ะ
นี่อีกร้านนะคะ มีโวสโลบาร์ มีเดอร์ตี้ด้วยค่ะ
แล้วก็เลือกเมล็ดได้
แล้วก็มีพี่ๆนะคะ พี่มอนพี่ด้วงจากโฟโต้โฟโต้ค่ะ จากพิโลค่ะ มาคอยถ่ายภาพพวกมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะคะ แล้วก็ไม่ว่ามอเตอร์ไซค์เล็กมอเตอร์ไซค์ใหญ่ความจริงก็ถ่ายได้หมดค่ะ ก็ถ้าใครมาก็ ลองมองหานะคะโมโตโฟโต้ค่ะทุกคน นี่นะคะ บรรยากาศตอนเย็น ริมอ่างเก็บน้ำค่ะ ที่บ้านรักไทย นี่นะคะ คนนั่งกินหมูกระทะกันเต็มเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ชุดละ 500 บาทนะคะ ทุกร้านรู้สึกจะราคาเท่ากันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น หม่าล่าค่ะ หม่าล่าชาลิ้น ค่ะ ฝั่งนี้คนก็นั่งกินหมูกระทะกัน แหม รับบรรยากาศหนาวๆ ฟินๆกันไปเลยนะคะ หนาว อากาศได้ใจมาก เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหมูกระทะ ชุดละ 500 ถ้าเป็นสุกี้หม้อดินก็ชุดละ 350 ค่ะ นี่นะคะ เขื่อนในหมอก จากที่บรรยากาศตอนเช้าจะมีหมอกฟุ้งๆนะคะ แล้วก็จะมีเรือ พายแล้วก็คนนั่งกันเต็มนะคะ ตอนเย็น ก็จะแปลงร่างเป็น โต๊ะนั่งกินหมูกระทะริมอ่างค่ะ ชมวิวกันค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่นะคะ ตอนเย็นก็ อย่าลืมหาโอกาสมานั่ง รับบรรยากาศกินหมูกระทะริม เขื่อนในหมอกกันด้วยนะคะ นี่นะคะทุกคนที่เวลาคาเฟ่ค่ะ มีบริการเช่าชุดโบราณจีนด้วยนะคะ 100 บาท
มีสีให้เลือกนะคะ สีแดงสดใสค่ะ รวมไปถึงรองเท้านะคะ ก็มีขายพวกชาเป็นคาเฟ่นี่แหละค่ะ บรรยากาศมองออกไปยามค่ำคืน นะคะ มีพวกชา แล้วก็เขาบอกว่า
สรรพสิ่งทั้งปวงภายใต้ท้องฟ้าถูกกำหนดไว้แล้วค่ะ ถ้าใครสนใจก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ ที่เวลาคาเฟ่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้ายังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยละกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย